ไม่นะ ไม่โถ่เอ้ยอนาคิน นายต้องเป็นผู้ต่อต้านสิ ไม่ใช่เข้าร่วมโถ่เอ้ย
ก่อนอื่นก็คงต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านกันอีกหนึ่งครั้งแล้วนะครับผม และในครั้งนี้นั้นผมก็อยู่กับเกม 7 7 seven knights 2 อีกแล้ว ซึ่งเป็นเกม Seven Knights 2 ที่ไม่ได้เข้าไปอยู่ในเกม <laughs> วันนี้ผมจะมาบ่นแบบเบาบาง ก็คือเนี่ยผมก็ได้มาเจอแบบสอบถามของเกม Seven Knights ที่เกี่ยวกับการปรับปรุงฟีลล่าสมบัติครับผม ซึ่งใจความของไอ้แบบสอบถามเนี่ยก็มีอยู่ว่า มีคนบ่นอย่างมากมายเรื่องจำนวนของการใช้ใบแผนที่ล่าสมบัติที่ใช้เยอะกว่าเซิร์ฟเกาหลีเป็นอย่างมาก คือเซิร์ฟของเรานั้นใช้ตั้ง 30 ใบ ก็มีคนบ่นไปอย่างมากมายว่า 30 ใบมันเยอะไป มันเยอะไปมากมายเหลือเกิน ซึ่งไอ้ทางทีมผู้พัฒนาเนี่ยก็มีเอกสารกล่าวออกมาว่า ทางเรานั้นกำลังพิจารณาที่จะปรับลดจำนวนการใช้แผนที่ที่ใช้ใน map ล่าสมบัติให้ลดลง 3-5 แผนที่ ผมอ่านมาตรงนี้ก็เอ้ยรู้สึกว่าเฮ้ยดีว่ะ แต่มันก็มีข้อความแดงๆข้างล่างเขียนว่า เพื่อเป็นการ balance ในการเคลียร์แผนที่ล่าสมบัติในแต่ละรอบก็ผมมันจะมีการปรับลดอัตราการ drop ลงนั่นก็คืออาจจะปรับลดอัตราการ drop ของไอ้เจ้าประดับหายากระดับตำนานบวก ซึ่งผมก็ขอบอกเลยนะ ผมเนี่ยฟาร์มแผนที่ล่าสมบัติมาอย่างยาวนานครับผมตั้งแต่เกมเปิด ผมเพิ่งได้ประดับระดับตำนานบวกมาแค่1ชิ้นเท่านั้น ขอย้ำนะครับว่า 1 ชิ้น และถ้ามันดันปรับลดอัตรา rate การ drop ลงไปอีก ผมจะมีวันได้เห็นประดับตำนานบวกหรือเปล่า โอ้โหสำหรับคนที่ดวงดีได้มาหลายชิ้นแล้วผมก็ดีใจด้วย แต่ผมเนี่ยมันเพิ่งได้มาแค่ชิ้นเดียว และไอ้ประดับนั้นก็ไม่ใช่ประดับตายเกิดหรือประดับอมตะด้วย โอ้โห เป็นอะไรที่แบบว่าเกลือเกลือเกลือครับผม ไอ้ปรับลดจำนวนแผนที่ที่ใช้มันก็ดีอยู่หรอก แต่ถ้าปรับลด rate อัตราการ drop ไอ้ประดับตำนานบวกด้วยเนี่ย ผมก็รู้สึกว่ามันจะค่อนข้างจะแย่เกินไปสำหรับผมสำหรับคนที่มันเกลือๆอย่างผมอะนะ โอ้โห และไอ้วันเนี้ยมันก็เป็นการเปิดโหวตวันสุดท้ายแล้วด้วย คนมาโหวตแค่ 1,571 คน โอ้โห อีก1วันครับผม คือพรุ่งนี้หลังจากที่ผมอัดคลิปไปเนี่ย มันก็จะหายไปแล้ว การมาโหวตตรงนี้มันก็จะหายไปแล้วครับผม ซึ่งคนอื่นคิดเห็นยังไงผมไม่รู้นะ แต่ผมอะคิดว่าเอาไว้แบบนี้ดีกว่าครับผม จริงอยู่มันอาจจะได้ไอ้พวกทอง ได้พวกหนัง ได้พวกแร่ ได้พวกเหล็กอะไรต่างๆ มาทำการ craft ชุดได้มากขึ้น แต่ไอ้พวกชุดต่างๆเนี่ยมันก็มีโอกาส drop ได้จาก raid boss อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ แล้วเราก็สามารถไปเปิดหาในตู้ raid กาชาได้อีก อาวุธขอบแดงระดับ top อาวุธขอบแดงเนี่ยมันก็สามารถเปิดหาในตู้กาชาได้ด้วยไง แต่ไอประดับตำนานบวกเนี่ยมันหาได้ในฟีลล่าสมบัติ แล้วก็ craft เอาจากการใช้ของที่หามาได้โคตรยาก และถ้าไปลดอัตราการ drop ไอของพวกนี้ลงไปอีกเนี่ย ผมว่ามันจะไปเหลืออะไรครับผม มันจะไปเหลืออะไร คิดได้ยังไงพ่อหนุ่มคิดได้ยังไงเฮ้ยที่จะปรับลดอัตราการ drop ลงเนี่ย <laughs> ให้มันได้ยากมากยิ่งขึ้น แล้วผมจะมีโอกาสได้เห็นหรือเปล่าไอ้พวกประดับตำนานบวกอะถ้าปรับลดลงมาจริงอะผมว่าวิธีแก้เรื่องนี้มันไม่ยากเลยนะ คุณก็แค่เพิ่มการได้มาของแผนที่ล่าสมบัติให้มันได้มามากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเลยไอ้แพ็กเกจยาจกเนี่ยที่แบบว่ายาจกครับผมเติมแค่ 179 บาท ซึ่งมันก็ไม่ใช่ 179 บาทหรอก มันน่าจะมีพวกภาษีอะไรเพิ่มเข้ามาอีก คุณจะได้แผนที่ปกติ 50 แผ่น แล้วก็แผนที่เขียว 10 แผ่น 50 แผ่นนะเว้ย 50 แผ่นมันฟาร์มได้แค่รอบเดียวเอง คือคุณให้มาทำยาดมหรือไง คุณให้เอามาสูดดมแล้วก็ฟินอย่างเงี้ย ไอ้แพ็กเกจยาจกเนี่ย มันก็ยาจกจริงๆอ่ะ มันคือไม่คุ้มแน่ๆอยู่แล้วแหละ 179 บาทเกือบ 200 เนี่ย 300 นี่ก็ค่าแรงขั้นต่ำผมแล้วนะ คุณก็แค่ไปแก้ตรงเนี้ยให้สามารถหาแผนที่มาฟาร์มได้มากขึ้น คือแค่นี้ก็พอ ให้สามารถหาแผนที่ได้ต่อวัน ให้มัน balance กันกับจำนวนแผนที่ที่ใช้ในการฟาร์มก็พอแล้วผมคิดว่านะ ปัญหามันแก้ได้ง่ายๆครับผมไม่ต้องไปปรับลดแผนที่ลดอัตราการ drop นู่นนี่นั่น ไปเพิ่มตรงนู้นตรงนี้ นะก็แค่นี้ก็พอไหม <laughs> ผมจะกดไปแบบว่าไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งครับผม แล้วก็นี่ผมจะเขียนไปว่าเพิ่มจำนวนการได้รับแผนที่ในแต่ละวันดีกว่า ถ้าคุณไปลดอัตราการ drop rate อีกนะ ผมขอบอกไว้ตรงนี้เลยว่า ผมคงไม่มีสิทธิ์ได้เห็นประดับระดับตำนานบวกกับเขาหรอก <laughs> ตั้งแต่เปิดเซิร์ฟอะได้มาแค่ชิ้นเดียวก็คิดดูเอาครับไอ้โถ่เอ้ย ผมจะกดส่งความคิดเห็นของผมไปเลยครับผมไป ส่งไปถึงทีมผู้ดูแลเซิร์ฟ global <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนว่าผมจะทำอะไรผิดไปหรือเปล่า มันแปลกๆ รู้สึกว่าเหมือนจะทำอะไรผิดไปหยุดบันทึกสักพักแล้วขอย้อนกลับไปดูวิดีโอก่อน
A few moments later.
ไม่นะ ไม่โถ่เอ้ยอนาคิน นายต้องเป็นผู้ต่อต้านสิ ไม่ใช่เข้าร่วมโถ่เอ้ยกดผิดไปได้ไงวันนี้ จบเลย <laughs> ไม่เป็นไรครับผม อย่างน้อยเราก็ได้แสดงความคิดเห็นของเราไปแล้ว ถึงแม้ว่าความคิดเห็นของเรานั้นจะไม่ได้กดไปตรงตามใจที่เราคิดก็ตามเถอะ นี่มันอาจจะเป็นจุดผิดพลาดเล็กๆในชีวิตผมก็ได้นะ มันจบแล้วอนาคิน ไม่รู้นะว่าเขาจะปรับออกมาเป็นยังไง แต่ผมขอแค่ว่าอย่าลดอัตราการ drop ลงเลยครับผม เพราะว่าถ้ายิ่งลดลงไปอีกอ่ะ ผมมันจะไปได้ ไปได้เกลืออะไรครับผม พูดง่ายๆมันจะไปได้เกลืออะไรนะ ผมจะไปได้เกลืออะไร โถ่เอ้ย จะปวด
<laughs> เอาเป็นว่าผมขอบ่นเรื่องการปรับปรุงเกี่ยวกับระบบแผนที่ล่าสมบัติไว้เพียงเท่านี้จะดีกว่า แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปที่จะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ หรือถ้าใครอยากรู้ว่าคลิปวิดีโอถัดไปจะมาเมื่อไหร่ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วย หรือว่าจะกดไลค์ด้วยความสมเพชผมก็ได้ไม่ว่ากันสำหรับคลิปวิดีโอนี้นั้นผมก็ขอไปก่อนละ งั้นแงน